สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้ก็จะมีขึ้นในวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปีนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ทุกปีที่จะต้องมีการมอบคำขวัญหรือว่าคำพูดที่จะมอบให้กับเด็กเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะครับ ที่เราจะพูดคุยเรื่องนี้กับน้องเพนกวินนะครับ หรือน้องพริษฐ์ ชิวารักษ์นะครับ ซึ่งเป็นนักนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย และขณะนี้ก็กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปีนี้ออกมาแล้วนะฮะ รู้สึกอย่างไรนะฮะ กับกับเนื้อหาหรือว่ากับสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องการที่จะให้น้องๆหรือว่าเด็กไทยเป็นอย่างที่เขาอยากเป็นฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคำขวัญในปีนี้
จริงๆในตัวเนื้อหาแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมากนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะรัฐบาลยุคไหนสมัยไหนปกติเนื้อหาควันคำขวัญวันเด็กมันก็จะออกมาเป็น
อือฮึ
pattern ประมาณนี้ทุกปีอะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะถ้าเกิดว่าจะพูดถึงตัว content ของมันก็อาจจะพูดถึงว่าเด็กนิยามคำว่าเด็กดีนั้นคืออะไร
อืม ใช่ครับ
ควรจะพูดถึงว่าเราจะเราจะเอาอะไรมากำหนดว่าเราต้องการคาดหวังให้เด็กนั้นเป็นเด็กดีโดยที่ความดีนั้นเป็นความดีที่ที่กำหนดโดยใคร
อือฮึ
ผู้ใหญ่กำหนดฝ่ายเดียวหรือเปล่าแล้วถ้าผู้ใหญ่กำหนดผู้ใหญ่ฝ่ายไหนเป็นคนกำหนด
อืม อือฮึ
กำหนดกำหนดด้วยแนวความคิดแบบไหน
อืม
และมันจะนำไปและมันจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือว่าในเมื่อในเมื่อเราเราตั้งคำถามว่าการการที่จะปล่อยให้ใครกำหนดค่าค่านิยมใดค่านิยมหนึ่งมาให้กับเด็กเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า
อือฮึ
มันก็จะถามมันก็จะถามต่อไปว่าและคำขวัญวันเด็กแท้จริงแล้วมันจำเป็นต้องมีอยู่หรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าเราแล้วจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องให้คนที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนเขียนอย่างเดียว
อืม อืมครับ โอเค มี มีหลายคำถามนะฮะ คำถามแรกก็คือว่ามีความจำเป็นจะต้องมีคำขวัญวันเด็กอยู่ไหมครับ อันนี้น้องว่ามีความจำเป็นไหมครับ
อืมถ้าเอาถ้าคิดง่ายๆตื้นๆนะนะครับถ้าเป็นกิมมิคมันก็เก๋ดีว่า
อือฮึ
รัฐบาลของเออประเทศของเราให้ความสำคัญกับ แต่ว่ามันจะมีประโยชน์กว่าครับ ถ้าเรามีโครง ถ้า ถ้าเรามีโครงการที่กระตุ้นให้เด็กมีส่วนร่วมในวันเด็กจริง ๆ มากกว่าการมากกว่าการที่เราขนรถถังขนยุทโธปกรณ์มาให้
อืม
มาให้เด็ก มาให้เด็กได้ไป
อืม
ไปดูเล่นหรือว่าเปิดทำเนียบให้กับ ให้เด็กได้ไปนั่งเก้าอี้นายก ผมมองผมมองว่าเรา
ครับ
รัฐบาลนอกจากคำขวัญวัน นอกจากคำขวัญวันเด็กนะครับ รัฐบาลควรที่จะให้ หรือว่าสังคมทั่วไปเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างพลังของเด็กมากกว่านี้ด้วยผ่านวันเด็กเนี่ยครับ
อืม การเสริมสร้างพลังให้กับเด็กเนี่ยควรจะ ควรจะทำอย่างไรครับ
เรื่องนี้พูด เรื่องนี้พูดกันยากนะครับ เพราะว่า
ครับ
วัฒนธรรมของสัง วัฒนธรรมของสังคมไทยเราเนี่ย เป็นวัฒนธรรมที่พยายามกดเด็กอยู่แล้ว
อืม
สังคมไทยเราไม่ค่อยเชื่อว่าเด็กจะทำอะไรได้สักเท่าไหร่นัก
อือฮึ
ซึ่ง ซึ่งในทางตรงกันข้ามถ้าเราต้องการที่จะสร้างพลังของเด็ก ต้องการที่จะพยายามให้เด็กสามารถมาช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ เราจะต้องเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเด็กเสียก่อนว่า
อืม
เด็กนั้นมีพลัง เด็กนั้นมีพลัง แล้วและการรับฟัง
อือฮึ
รับฟังเด็กเนี่ยครับ เราต้องรับฟังจากความคิดที่หลากหลายจริงๆ
อืม
คือจริงๆ จริงๆนี้ผู้ใหญ่ จริงๆนี้ทุกวันนี้ผู้ใหญ่ก็รับฟังเด็กนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะรับฟังเฉพาะคนที่เขาอยากรับฟัง
อือฮึ อ้อเหรอครับ
ก็คือคนที่ คนที่อาจจะ อาจจะเป็นอคติส่วนตัวของผมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า
<chuckles>
คนเรา คนเราก็เลือก คนเราก็เลือกฟังสิ่งที่อยากฟังนะครับ แต่คนแต่คน
อือฮึอือฮึ
แต่ผู้ใหญ่ประเภทที่จะ จะเสริมสร้างพลังของเด็กให้สามารถเข้ามาทำ ทำงานนู้นทำงานนี้ หรือว่าขับเคลื่อนอะไรไปกับผู้ ไปกับผู้ใหญ่ได้พร้อมๆกันนี้ ผมมอง ผมมองว่าควรที่จะรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย อาจจะขัดแย้งหรือว่าอาจจะเห็นตามก็ควรที่จะรับฟังไว้ครับ โดยที่ไม่ได้เอาอายุมาเป็นข้อจำกัด
อืม อืม ครับ นั่นหมายถึงว่าผู้ใหญ่เองก็จะรับฟังหรือเลือกฟังเฉพาะเด็กที่เห็นคล้อยเห็นตาม แล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่เท่านั้นใช่ไหมครับ?
ครับผมส่วนหนึ่ง
เออ ครับ แต่ทีนี้การที่ เอ่อ ผู้ใหญ่ไม่รับฟังเด็กที่เห็นต่าง เด็กที่ไม่เชื่อฟัง เด็กอาจจะ เอ่อ มีความขัดแย้งต่อผู้ใหญ่เนี่ย ไอ้วัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างขึ้นในกลุ่มของผู้ใหญ่ประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
จริงๆ นอกจากการพิสูจน์ตัวเองของเด็กที่ทางกลุ่มเราก็พยายามที่จะทำอยู่เนี่ยครับ
อือฮึ
ผมมองว่าสื่อ ผมมองว่าสื่อมีผลนะครับ
อืม
สื่อบางสื่อ
ครับ
สื่อนี่หมาย ไม่ได้หมายถึงเฉพาะว่าเป็นทีวีหรือเป็นสื่อมวลชนก็ตามนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การสื่อสารหรือการจัดกิจกรรมเพื่อสื่อสารกับสังคม
อืม
อ่า ผมมองว่าเรื่องของการเปิดพื้นที่ การใช้สื่อเพื่อการเปิดพื้นที่จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายครับ ไม่ใช่
อืม
ปัญหา ข ช่องว่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เท่านั้น หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ด้วยกันเองที่มีความขัดแย้ง
ครับ
อาจจะเป็นความขัดแย้งทางการเมือง หรือความขัดแย้งทางเรื่องใด ๆ ก็ตาม ถ้าเรามีช่องว่างให้ ให้สามารถเข้ามาพูดคุยกัน หรือว่า
อือฮึ
สามารถแลกเปลี่ยนกัน ผมมองว่าอะไรมันจะสามารถแก้ไขไปได้อย่างละม่อมอะครับ
อืมครับผู้ใหญ่
แต่ทีนี้ช่องว่างบางอย่างก็เป็นอันตรายกับ ก็เป็นอันตรายกับ กับการพัฒนาอย่างที่ว่าอะครับ อย่างเช่นคำขวัญวันเด็กเนี่ยครับพี่
อืม ครับ อืม
คือคำขวัญวันเด็กมันเป็นการสื่อสารทางเดียวอะนะครับ ต่อให้เราเรียก
อือฮึ
ต่อให้เราจะเรียกมันได้ว่าเป็นช่อง เป็นช่องทางที่ผู้ใหญ่กับเด็กจะได้สื่อสารกันก็จริง แต่มันจะเป็นเหมือนการปลูกฝังจากผู้ใหญ่ทางเดียวมากกว่าอะครับ
อืม ครับครับ
ผมก็มองว่า ถ้าในสังคม ในสังคมที่มีสภาพเป็นอย่างงี้ แล้วเราปล่อย แล้วเราปล่อยอำนาจให้ผู้ใหญ่ออกมาบอกว่า เฮ้ย เด็ก เด็กดีประจำปีนี้ไม่ควร เขาควรจะทำตัวอย่างงีๆ
อือ้ฮึ
ๆ
อือฮึ
ผมมอง ผมมองว่ามันไม่ได้สร้าง โอเคครับ มัน มันสวย มันสวยดี มันอาจจะใช้ได้กับเด็กเล็ก
อือฮึ
อันนี้ผม นะครับ แต่ว่าผมมองว่าในระยะยาวมีปัญหาครับ
อืม มีปัญหายังไงครับในระยะยาว
อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ มัน มันปลูกฝัง มันเป็นการสื่อ มันเป็นการ มันเป็นการสื่อสารทาง สื่อสารทางเดียวกับเด็กอะนะครับ
อือฮึ อืม มันก็
และ
อือฮึ
มันเหมือนกับการ มันเหมือนกับการให้ผู้ใหญ่ ให้เด็กเรายอม ยอมรับว่า คำขวัญว่า ว่าผู้ใหญ่โดยเฉพาะยิ่งนายกนะ เป็นคนที่ เป็นคนที่มีอำนาจในการที่จะกำหนด
อือฮึ
กำหนดว่าค่านิยม ค่านิยมของ <coughs> เด็กเราที่ควรจะเป็นนี้เป็นยังไงบ้าง มันก็จะออกมาให้ฟีลลิงค่านิยม สอง ประการอะครับ แต่ว่า
อือฮึ
ค่านิยมนี้มันทำออกมาทุกปี
อืม ครับ ผู้ เอ่อ นายกมันก็เหมือน เหมือนกับครูในห้องเรียนไม่ใช่เหรอครับ ที่จะต้องให้เด็กนักเรียนต้องทำตาม อันนี้มันก็ไม่ได้ต่างกัน เพราะงั้น อ่า ในสังคมข้างนอกโรงเรียน นายกก็จะเป็นคนมอบหมาย อ่า สั่งการ ในขณะที่อยู่ในห้องเรียนก็มีครูเป็นคนมอบหมายและสั่งการ นักเรียนก็ต้องเชื่อฟัง นี่คือลักษณะของการศึกษาของไทย อันนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตยังไงครับ
แต่แม้แต่ครูที่ดีก็จะไม่ ก็จะไม่ ก็จะไม่สั่งสอนด้วยการ ด้วยการสั่งและทำให้ทำตามนะครับ
อืม ครับ
ครูที่ ครูที่ดีจะพยายามกระตุ้นให้เด็กสะ ให้เด็กร่วมกันหา
อือฮึ
ร่วมกันหากับสิ่ง กับสิ่งต่าง ๆ รอบ รอบกายในการศึกษาไปด้วยกัน
อืม
ฉันใด ฉันใดฉันนั้นครับ อย่างไร ฉัน ฉันใดฉันนั้นครับ ผมก็ไม่ได้คิด ผมก็ไม่ได้คิดว่าคำ การปลูก ถ้าเปรียบครู ถ้าเปรียบนายกเป็นครูอะครับ ผมไม่ได้คิด ผมก็ไม่ได้คิดว่าการ การให้ การให้การสั่งสอนที่เป็นการสื่อสารทางเดียวอย่างคำขวัญวันเด็ก จะ จะเป็นผลดีกับการพัฒนาความคิดที่หลากหลาย การพัฒนาการสองทางระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ได้ดีเท่าไรนัก
อือฮึ อืม อืม ครับ แต่ว่าแนวคิดหรือว่าอุดมการณ์ของการศึกษาของไทยยังไม่ยอมรับความหลากหลายไม่ใช่เหรอครับ ยอมรับความเหมือนกัน สอดคล้องกัน ไม่ขัดแย้ง อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นบรรทัดฐานสำคัญ
ครับผมผมว่านี่ผมว่ามันฐานบรรทัดฐานนี้ของคำถามที่ว่าทำไมกันทำไมการศึกษาไทยถึงสร้าง ถึงไม่สามารถสร้างพลเมืองที่ จะรับต่อโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงและมันมีความหลากหลายของสังคมมากขึ้น
ครับ
นี่ ถ้าเรามองถ้าเรามองว่าการศึกษาไทยควรจะสร้างควรจะสร้างคนไทยที่เป็นพลเมืองโลกได้ด้วยเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็เป็นความล้มเหลวนะครับ
อืมครับครับ เอ่อซึ่งอันนี้ก็คงต้องต้องคุยกันในระบบการศึกษาว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าสืบเนื่องจากเรื่องของคำขวัญอย่างเดียวเนี่ยก็โยงไปถึงเรื่องของแนวคิดในเรื่องของการจัดการศึกษาและก็การพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติอยู่แล้วนะฮะทีนี้
ใช่
ถ้าเกิดไม่ให้นายกเป็นคนกำหนดคำขวัญแห่งชาติเนี่ย เราควรจะหนึ่งก็คือ คือในความเห็นของน้องคือไม่ควรจะมีใช่ไหมฮะหรือว่าหรือว่ามี
มันไม่จำเป็นต้องมีนะครับผมว่า
อ่าไม่มีเพราะงั้น ก็ไม่จำเป็นต้องมีใคร ลุกขึ้นมากำหนดคำขวัญสำหรับวันเด็กแห่งชาติในทุกๆปีถูกไหมฮะ
ครับผม
อ่าครับแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นหรือมาทดแทนคำขวัญวันเด็กแห่งชาติคืออะไรครับ
เราเราไม่จำเป็นต้องสร้างสิ่งที่มัน similar กับ similar กับคำขวัญขึ้นมาใหม่นะครับเราไม่จำเป็นต้องสร้างค่านิยมหรือว่าชุดกลอนอาขยานอะไรหรือเพลงอะไรมาใหม่แต่บางทีเราควรจะสร้างความตระหนัก
อืม อือฮึ
ควรจะสร้างความตระหนักในคุณ ในของคุณค่าในตัวเด็กเองนะครับ
อือฮึ
เราควรจะส่งเสริมตรงนี้มากกว่าว่าเด็กมันก็เป็นคนเป็นพลเมืองเหมือนกันและในเมื่อเขาเป็นพลเมืองเขามีความเป็นเจ้าของประเทศความเป็นเจ้าของสังคมเหมือนกันเขาก็ย่อมมีหน้าย่อมมีภาระหน้าที่ที่จะพัฒนาสังคมที่เขาอยู่ประเทศ
ครับ อืม อือฮึ อืม
นะครับ
ครับ คือก็ให้ พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมเขา ในใน
ครับผม
ในการที่จะมีส่วนร่วมกับการพัฒนาประเทศไม่จำเป็นต้องมีคำขวัญนะครับ
วิธีการซึ่งวิธีการก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อ่า ฮะเออ ครับครับอ่าอันนี้ก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับเรื่องของค่านิยม สิบสอง ประการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเหมือนกันนะฮะ
นะครับ
เออถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าน้องเอ่อเพนกวินลองประเมินสิครับหนึ่งปีหกเดือนของรัฐบาลอ่าคสชเนี่ยเอ่อได้มี การให้คำขวัญแล้วก็เรื่องของค่านิยม สิบสอง ประการแก่นักเรียนเนี่ยในโรงเรียนเนี่ย ประเมินว่าตอนนี้ค่านิยม สิบสอง ประการหนึ่งปีหกเดือนผ่านไปเนี่ยได้รับการปฏิบัติแล้วก็ค่านิยมนี้เข้าไปอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเด็กและเยาวชนไทยหรือนักเรียนไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่านิยมสิบสองประการค่านิยมสิบสองประการนี่ไม่สำเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับค่านิยมชุดเก่าครั้งล่าสุดที่อำนาจอำนาจรัฐพยายามที่จะเอาให้นักเรียนก็คือเด็กเอ๋ยเด็กดีสิบประการนะครับผมว่าค่านิยมสิบสองประการถ้าเป็นด้านการตลาดผมว่าเฟลนะครับ
อืม อืมเฟลยังไงครับ
เพราะว่า เพราะจะสังจะสังเกตว่า เด็กเอ๋ยเด็กดีสิบประการนี่ติดปากคนมากกว่าแล้วเรา ใช่เราพูดเราพูดถึงมีมีการพูดถึงค่านิยมสองประการบ่อยแต่มันแต่มีน้อยคนนะที่สามารถไล่ชื่อได้ว่า ในค่านิยมสองประการนั้นมีอะไรบ้าง
อืม
จริงๆทั้งคำขวัญ จริงๆตั้งแต่ยุคตั้งแต่ยุคจอมพลปมานะครับ
อือฮึ
เออ เอ เด็กเอ๋ยเด็กดีสิบประการแต่ความขวัญวันเด็กก็ดีจะจะเป็นค่านิยมสองประการก็ดีหรือเป็นเพลงหรือเป็นเพลงต่างๆที่พยายามจะให้เด็กท่องเหมือนเหมือนอย่างปีที่แล้วที่เคยมีแนวคิดว่าจะให้เปิดเพลงปลุกปลุกใจรักชาติขึ้นมาเนี่ยครับ
อือฮึ
จริงๆจริงๆตัวตัวเนื้อหามันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่หรอกครับผมว่า
อืม
แต่เราควรคิดแล้วผมว่ามันน่ากลัว คือ mindset ที่ทำที่ทำให้คนที่เสนอเขาเสนอแบบนี้ผมว่าอันนี้เราเราน่าพิจารณามากกว่านะครับ คืออำว่าฉันคืออำนาจตรงนี้
อือฮึ
ฉันตอนนี้ฉันมีอำนาจฉันเขียนเพลงฉันเขียนคำขวัญ
อืม
นั่นเป็นเพราะว่าฉันอยากให้เธอเป็นแบบนี้
อืม
ซึ่ง เอาตรงๆมันเป็นการ มันเป็นการยัดทุกมันเป็นการยัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากที่เราอยากจะให้เด็กของเราเป็นขึ้นไป
อืม
ไปผ่านทางใดทางหนึ่งแล้วพยายามที่จะยัดเข้าไปในหัวผ่านการศึกษา
ครับ
ผมว่าแนวคิดนี้นะครับน่ากลัวและแนวคิดนี้ ยังเป็นแนวคิดที่ ครูและนักการศึกษาหลายคนยังยังยอมรับใช้ยังยอมรับและยังใช้กันอยู่ในการศึกษาไทยด้วยครับอันนี้น่ากลัว
อืมครับครับในความเชื่อแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดของผู้ใหญ่ไทยก็มองเด็กด้วยความที่เอ่อเป็นเด็กที่ยังอ่อนด้อยในเรื่องของ เอ่อวุฒิภาวะประสบการณ์ความคิดความอ่านอะไรต่างๆเนี่ยทีนี้การจะดึงพลังของเด็กอ่ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายหรือว่าในเรื่องของกำหนดทิศทางการศึกษาเนี่ย มันจะมี ข้อกังวลว่าจะจะดีไม่ดีจะเสี่ยงไม่เสี่ยงไหมครับ
ความอ่อนด้อยนะครับถ้าเราไม่พูดขึ้นมาก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเราอ่อนด้อยหรือไม่
อืม
และแน่นอนและแน่นอนว่าการที่เราบอกว่าจะให้ต้องให้เด็กเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดการศึกษาแน่นอนว่าเราไม่ได้สถาปนาเผด็จการในระบบการศึกษาใหม่ที่มีผู้นำเป็นเด็กนึกออกไหมครับ
อือฮึ
ความคิดไหนความคิดไหนที่สังคมในวงกว้างยอมรับว่ามันไม่เข้าท่าสุดท้ายมันก็ตกไปเอง
อืม
ผมว่า มัน มันเหมือนมันเหมือนเรื่องของเสรีภาพสื่อครับ
อือฮึ ครับ
อ่า คือ ถ้าเราจะพูดว่าเราจะเราจะตัดเสรีภาพสื่อทุกอย่างเพราะกลัวสื่อจะใช้เสรีภาพนี้ในทางไม่ดี
อือฮึ
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะครับ
ครับ
ในในฉันใดในฉันใดฉันนั้นครับ คุณไม่ต้องไม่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 ควรจะมีการกังวลว่าถ้าให้สิทธิ์เด็กไปในการมีสิทธิ์เด็กในการมีส่วนร่วมในการศึกษาและจะได้ข้อเสนอมาไม่ดีเพราะข้อเสนอนั้นท้ายถ้าเกิดมันไม่ดีจริงๆมันก็ถูกปัดตกเองมันก็ไม่สามารถที่จะเอามาทำได้ให้เป็นจริง
อือฮึ อืม ครับ กระบวนการนี้เนี่ยทำให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วม ถึงแม้ว่าข้อเสนอหรือแนวคิดของเด็กอาจจะไม่ได้ส่งผลไปสู่การปฏิบัติจริง แต่ว่าได้เห็นวิธีคิด ได้เปิดโอกาสให้ได้มีส่วนร่วม แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของทิศทางหรือนโยบายเหล่านั้น อันนี้คือเป้าหมายสำคัญ
ใช่ครับ
อือฮึ ครับครับ
และที่สำคัญต้องรับฟังอย่างจริงใจนะครับ
อืม ครับ
เพราะ เพราะถึง เพราะถึงแม้ใน ในหลาย ๆ กรณีเด็กจะไม่สามารถให้ความเห็นเชิงเทคนิคออกมาได้
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ฟังเด็กเลย แม้กระทั่งไม่ได้ฟังว่าปัญหาที่เด็กเจออยู่คืออะไร
อือฮึ
ท้ายการแก้ปัญหาการศึกษาไทยก็จะไม่สามารถไปต่อได้ครับ เพราะเราจะไม่รู้ว่า
อืม
ปัญหาที่แท้จริงที่เด็กเจออยู่คืออะไร
อืม ครับ
ไม่ ไม่แม้แต่ในข้าราช ในระบบกระทรวง
อือฮึ
แม้แต่ครู แม้แต่ครูในห้องเรียนครูที่ดีเขาก็ต้องเป็นคนที่รับฟังเด็กครับ
อืม ครับ ถึงแม้ว่าความคิดความอ่านของเด็กอาจจะเป็นที่ขัดใจของครู ครูก็ควรที่จะตั้งใจฟัง แล้วก็รับข้อเสนอหรือแนวคิดนั้นไป
ครับผม
นะฮะ อืม แต่ว่านี่คืออุปสรรคสำคัญสำหรับการศึกษาไทยนะฮะ ที่จะให้ผู้มีอำนาจหรือว่าครูหรือว่ารัฐบาลยอมรับเด็กและเยาวชน และอยากที่จะให้เด็กและเยาวชน เด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วม อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก และก็เป็น เป็น จะเรียกว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ใน ในสังคมการศึกษาของไทยในอนาคต มันจะมีโอกาสที่จะมีเด็กเข้ามามีบทบาทในการกำหนดการศึกษาไทยไหมครับ ในอนาคตมีความหวังอย่างไร
ตอนนี้ผมมอง ตอนนี้ผมมองว่ามันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วนะครับ
เออครับ
ตรงที่ว่า ตอนนี้อย่างกลุ่มผมก็เริ่มเรียนรู้ที่จะมีการไปยื่นจดหมาย
อือฮึ
การที่จะคุยกับคณะกรรมการต่างๆ เพื่อนำเสนอสิ่งที่ผมคิด หรือผมมองว่าเด็กตอน เด็กตอนนี้มีความตื่นตัวต่อการศึกษา ไม่มากก็น้อยครับ
ครับ ฮะ
ด้วยสื่อกระแสหลักก็ดี ด้วยสื่อกระแสรองก็ดี ด้วยกิจกรรมต่างๆก็ดี
ครับ ครับ
ต้องมี จะ จะยังต้อง จะยังขาดไปและผู้ใหญ่ยังไม่ได้ให้ ก็คือว่าหนึ่งผู้ใหญ่ยังไม่ได้ให้พื้นที่กับเด็กโดยทั่วไปมากพอ
ครับ อืมครับ
และเด็กก็ยัง และเด็กก็ยังไม่ได้เรียนรู้ที่จะ ที่จะเทค ที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองในการที่จะนำ ที่จะ ที่จะนำเสนอ
ครับ
ความคิดเห็นต่าง
อืม ครับ ซึ่งก็
ครับ
ถ้าเกิดให้พื้นที่ให้โอกาสเด็กก็จะสามารถพัฒนาศักยภาพตรงนี้ได้ได้มากขึ้นนะครับ จะมีอะไรฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ไหมครับ
วันเด็กแห่งชาติมันควรจะเป็นวันของเด็กจริงๆนะครับ
อืม
ก็อยากจะใช้โอกาสของตรงนี้ โอกาสของช่วงที่เราจะใกล้วันเด็กแห่งชาติแล้วเนี่ย ขอให้ผู้ใหญ่ เปิดใจรับฟังเด็กอย่างจริงใจมากขึ้น
อืม อืม
โปรดระลึกว่า เด็กนั้นก็มีความปรารถนาดีที่ต้องการที่จะนำเสนอความคิดที่พวกเราเชื่อว่าดี
อืม
ช่วยในการทำงานของผู้ใหญ่ได้ด้วย
ครับ
พวกเราไม่ได้พวกเราไม่ได้ต้องการเป็นปฏิปักษ์กับผู้ใหญ่
อืม
เพียงแต่พวกเราก็อยากจะอยากจะช่วยในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้
อืม
แต่ถ้าพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้เปิดให้เกิดการคุยกัน
อืม
แน่นอนว่า เราจะพลาดอะไรหลายๆอย่างไปอย่างน่าเสียดายครับ
อืมครับครับ เอาละครับขอบพระคุณมากครับน้องเพนกวินครับขอบคุณครับที่ให้เกียรติร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับน้องเพนกวินนะครับน้องพริษฐ์ ชิวารักษ์นะครับซึ่งก็เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนนะฮะที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาและก็เป็นตัวแทนของกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ